ชาลี เพื่อนสุดเจ๋งของฉัน บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอลิค่ะ วันนี้จะมาอ่านนิทานเรื่อง บ้านใต้ทะเล100 ชั้นค่ะ แต่มันมีแค่กี่แม่ก็ไม่รู้นะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงตัวหนึ่งที่รักตุ๊กตามาก ตุ๊กตาตัวนี้ ก็ตั้งชื่อตุ๊กตาตัวนี้ว่า ตุ๊กตามาลี และตุ๊กตามาลี เสื้อผ้าทั้งหมดหลุดหายไปหมดเลย ทั้งหมวกวิกที่ใส่อยู่ผมเธอ เสื้อกล้าม สร้อยคอโบ เสื้อแจ็คเก็ต กระเป๋ากำไล ข้อมือ กระโปรง รองเท้า ทุกอย่างหายไปหมด และมาลีได้ตกไปในกลุ่มฟองประหลาด อุ๊ปส์ ตกใจหมดเลย เธอเป็นอะไรมา ทำไมเธอไม่ได้ใส่เสื้อมาเหรอจ๊ะ อ๋อ ฉันหาเสื้อผ้าของฉันจ้ะ แต่ที่นี่มีมัน100ชั้นแน่ งั้นฉันจะลองหาดูนะจ๊ะ ชั้นที่1หาปลา ในการให้ปลาหยุดตายแล้วก็ตกลงมา และตัวนี้ก็รองรับอยู่ แล้วก็เอาขึ้นมาปูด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 มาแล้วจ้า แล้วก็ไปตรงนี้ลงมา อุ๊บตกใจหมดเลย งั้นฉันจะลองหาดูนะจ๊ะ ชั้นที่2ห้องน้ำ ชั้นที่3คลินิกเด็ก ชั้นที่4ห้องครัว ชั้นที่5ห้องจัดเตรียมอาหาร ชั้นที่6ห้องกินข้าวชั้นที่7โรงเรียน ชั้นที่8ห้องเลี้ยงเด็กเอ๊ะ นี่มันวิกผมของฉันนี่อ้าวจริงเหรอ งั้นแต่ตอนนี้ลูกฉันกำลังหลับอยู่เธอช่วยใช้สาหร่ายกันได้ไหม ได้สิจ๊ะได้สิจ๊ะ ชาลีพูด กับคุณนาคน้อย และชาลีก็มาชั้นเขียนจดหมายและห้องอาบน้ำ และมาชั้นที่10แล้วชาลีก็ได้มาชั้นนี้ เอ๊ะนี่มันกระโปรงของฉันนี่ แต่ชุดนี้ดูน่ารักดี เธอลอง ใช้กระโปรงนี่ไป ก่อนได้ไหมนะจ๊ะได้สิจ๊ะได้สิจ๊ะ เอ๊ะนั่นมันสร้อยคอของฉันนี่ โอ้ขอโทษนะจ๊ะนี่ของเธอเหรอ ใช่สิจ๊ะใช่สิจ๊ะ แต่ว่าฉันนั่นของฉันนี่ ฉันขอได้ไหม ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเธอช่วย แลกของเธอมาให้ฉันแล้วฉันก็จะ แลกสร้อยคอดาวไปให้เธอแทนนะ เอ๊ะนั่นมันเสื้อกล้ามของฉันนี่เอาจริงเหรองั้นเธอช่วยใช้อย่างอื่น ก่อนนะได้สิจ๊ะ เอ๊ะนี่มันรองเท้าของฉันนี่ งั้นเธอช่วยฉันรองเท้านี่ไปก่อนนะจ๊ะ ได้สิได้สิ เอ๊ะนั่นมันกระเป๋าของฉันนี่งั้นเธอช่วยเอากระเป๋าหอยไปก่อนนะจ๊ะ เอ๊ะ นี่มันเสื้อเชิ้ต ของฉันนี่ อ้าวเหรอจ๊ะ งั้นฉันขอแลกเสื้อแมงกะพรุนล่องหน ให้เธอก่อนนะจ๊ะ ได้สิจ๊ะ ได้สิจ๊ะ เอ๊ะ นี่มัน เป็น พวกของฉันนี่ ไม่เป็นไร งั้นเธอช่วยเอานี้ไปฮะก่อนได้ไหมจ๊ะ ได้สิจ๊ะ ได้สิจ๊ะ พอมาชั้นที่ 79โห ผีมาแล้ว เอ๊ะนั่นมันกำไลของฉันนี่ อ๋อจริงเหรอจ๊ะ งั้นเธอช่วยเอากำไล ส่องแสงเรืองแสงนี่ไปก่อนนะจ๊ะ ได้สิจ๊ะ จะจบแล้วค่ะ หน้าอื่นอยู่ไหนเนี่ย หน้าที่เทนจะหน้าที่ชาลีเจออยู่ไหน
เจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่าคะ
ไม่เจอค่ะ
ไม่เจอเหรอคะไหนลองไล่ชั้นที่91มีไหม
91 92 93อ่ะฮะ ไม่มี
เจออะไรหรือเปล่า93
95ก็95 94 95 90
อ๋อ
ไม่เอา6 96 97 98 9อ่ะอันนี้100แล้วเหรอ
นี่99
99จะ100แล้ว
แล้วเทนจังอยู่ไหนเอ่ยเห็นเทนจังไหมเห็นชาลีไหม
อยู่ อันนี้กับอันนี
อ๋อโอเค
้
จบยังคะ
เอ๊ะนั่นมันหมวกของฉันนี่ฉันไม่ให้เอาหรอก ไปไปไปออกไปให้ไกลๆเลย นี่ไงเธอช่วยเอาหมวกอันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ และ ปาโลมาก็พาเพนจังขึ้น พาชาลีขึ้นเรือพร้อมกับเพื่อนทุก ตัว และมีฉลาม